เฮ้ย คิดงานเว้ยเขาให้บีบมาว่านักเตะตำนานมีใครแบบว่าเสนอไอเดียเกี่ยวกับตำนานอะไรงี้ไหมตำนานกูนึกถึงโดนอะไรตำนานๆ
อุ้ยอีกกึ๊บเหรอ
เฮ้ยเขาตำนานปะเขาตำนานว่าตอนโดนตำ
เดี๋ยวดูยัง
ตำไม่นานแต่มันตำเมื่อนานมาแล้ว
อ๋อตำนานเหมือนกัน
โอ้ยไอ้เหี้ย
เชื่อกูตำนานง่ายนิดเดียวชักว่าว
พี่ฝันเนี่ยพี่ฝันว่าพี่
เหี้ยเนี่ย
อะไรกูเอง
แล้วมานอนซ้อนยังกระเตียงสองชั้นไอ้สัส
เอา
ได้มึงหาผู้หญิงสวยๆไว้สักคนนะแล้วเอามาชักว่าวให้เรา
เนี่ยพี่ก็เอาเนี่ยในหัวสมองพี่ก็มีแต่อย่างเงี้ย พี่ฝันใช่ไหมพี่ฝันถึงไหมใช่ไหมเมื่อกี้
มึงไม่เห็นด้วยใช่ไหมโอเคงั้นเกมนี้ไอ้ไต่ไม่ต้องเล่นเอา มึงนี่แอบมันฉลาดเรื่องเหี้ยๆเนี่ยฉลาดนะ
มองไงพี่วันไหน
อ่ะไอ้ไต่เป็นพิธีกรได้นะ
เอ้ยไม่เอาเป็นไม่ได้พูดไม่ชัด
ทีนี้จะเล่นเลยสัตว์
ไม่มึงเป็นพิธีกรดีแล้ว
เออ
เป็นมาตลอด
ถ้าเป็นพิธีกร
มาตลอดมึงไม่ต้องเล่นหรอกมึงเป็นพิธีกรดีแล้ว
โอ้ทีมงาน
นี่
อยากเล่นด้วยอ่ะ
นี่
อยากเล่นด้วยกูไม่ได้ตำมานานแล้วเนี่ย
เบอร์
เดี๋ยวเล่นขึ้นมา
โอ้ย
เปลี่ยนเบอร์แล้ว
กูบอกตรงเลยนะใครในที่นี้ถ้ากลัวเมียไม่ต้องเล่นใครกลัวเมียมีใครกลัวเมียไหม
ไม่มี
กูคนนึงเลยกูไม่กลัวสมาคมก็แบบไม่กลัวเมียแห่งประเทศไทยตั้งกล้าสมัครเป็นประธานแล้ว มึงกล้าไหม
กล้าไหม
จับสดเลยนะเขาจับสดตำเลยนะไอ้เบิร์กกล้าเปล่า
กล้า
โอ้ไอ้เหี้ยนี่คงไม่ต้องถาม
เฮ้ยกู
ต้นกงต้นกล้วยหมูเหมอ
สองจิตสองใจ
กูนี่เหมาะที่จะเล่นที่สุดเพราะกูไม่มีเมีย
มีผัวดีแล้ว
ไม่มีผัวไอ้เหี้ย
ถ้าพี่เล่นอย่าพี่กึ๊บหึงนะ
โอ้ยสัตว์
ไปพิธีกรดีแล้วในมึงไปหาดิวน้องลำแหลมมาแล้วเรื่องนี้นี่เดี๋ยวเราถ่ายกันแบบเฉพาะกิจแค่รู้กันวงแคบๆแค่นี้พอเพราะเดี๋ยวเรื่องมันแดงไปเนี่ยเผื่อเมียบางคนอย่างเงี้ยหึงหวงหรือเมียบางคนมาโหร้ายของกูไม่มีอยู่แล้วมึงอะไหวไหมไม่พวกมึงอะเคลียร์เรียบร้อยนะเก็บ
ได้บล็อกไปเรียบร้อยแล้ว
เก็บไว้เป็นความลับ
พี่บ้านพี่มีจอบปะ
ทำไม
ขุดหลุมฝังเมีย
แสดงมันไม่รู้ทุกวันนี้กูให้เมียกูอยู่ในเพื่อกูจะได้ทรมานทุกวันโอ้ ตามลงตามจิกโวยวงโวยวายทรมานไหมทรมาน
ให้เมียถึงเงินเยอะๆโปนจนไป โจร
ใจมึงอยู่กับตัวปะเนี่ย
แต่พอมีเรื่องผู้หญิงเนี่ย
ไปเรื่องนู้นมาแล้วเลยแต่ดึงมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงน้องพิตตี้มาแล้วเว้ย
เอ้ารอไหมอ่ะ
ถ่ายเปิดรายการก่อน น้องเขามาแล้ว
เอาเหรอ
ใครเปิดรายการก่อน
แป๊บนึง พี่ไม่ยัก
สวัสดีครับผมคลิปนี้ครับ CHAISORO ครับจะมาสร้างตำนานของพวกเราเองครับซึ่งมันจะเป็นตำนานพ่อบ้านใจกล้ากติกาการตำนานของพวกเราครับเดี๋ยวเราจะให้พิตตี้สาวสวย มาตำนานให้แต่ละคนเดี๋ยวแต่ละคนเนี่ยจะผลัดกันออกมาหมุนวงล้อครับวงล้อมันจะมีคำว่าตำนิดตำน้อยตำกลางตำนาน
อยากเล่นตำนาน
ใครออกมาหมุนวงล้อได้ตำอะไรก็ตำตามจำนวนนั้นใครจะโชคดีได้ตำนานเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับและรอชมน้องพิตตี้ที่จะมาสร้างตำนานให้กับพวกเราครับผม
กูว่าคนมันเยอะแปลกๆเวตานะกูว่าคนมันเยอะไปเวตา ตา ตา ตามึงเป็นพิธีกรมึงไม่ต้องเล่นมึงจะไปทำไมฮะ
สูตรถอดแจ็คเก็ตไม่ถอดก็เร็วเลย
ยืนสักไกลเลยแหม
ผมไม่ใช่ต้าครับผมฝาแฝดต้าครับผม
ฟันส้มเหมือนกัน ปากเหม็นเหมือนกันยังมีคนแบบมึงอีกเหรอฮะไปเป็นพิธีกรแล้วเอาเสื้อไว้ไหนเนี่ยเอาเสื้อไว้ไหนไปยืนดำเนินรายการไปนู่นเดินดำเนินรายการห้องเงียบๆนี่ตบโคตรดังเลยเนี่ย ไปยืน
โอเคครับผมตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราก็
เดี๋ยว พวกมึงยังไม่ไป
โอ้โห
ไอ้สวย ไหนทำนิดก็ได้อ่ะเดี๋ยวเทปหน้าเล่นขี้เดี๋ยวกูชวน
ขอตังค์ไปนวดกระปูก็ได้
เบิร์ก่อน ไปชั่วโมงฉันเฝ้าเองก่อน ตามเองก่อนอย่างเงี้ยไป
ทิ้งขี้เหนียวจะหมด
เกินมีวันอื่นแล้วเดินฮะอะไรนะพี่
ไป
โอเคครบแล้ว ทำอะไร
วอร์ม
สำหรับการสร้างตำนานของ CHAISORO ในวันนี้ผู้เข้าแข่งขันเราทั้ง 4 คนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้ตำนานเดี๋ยวทีมงานเซ็ตของเลยครับผม ตอนนี้อุปกรณ์พร้อม ต่อไปเวลาที่ทุกคนรอคอย เดี๋ยวยินดีต้อนรับมือสร้างตำนานให้กับเราครับผมยินดีต้อนรับน้องนิวนิวเอลเด้งครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อะไรที่ตูดไม่รู้ว่าเมื่อกี้
อะไร
ไม่รู้ดิคนนู้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูให้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องเนวเนวเอวเด้ง
มองหน้าด้วยค่ะมองต่ำอย่างเดียวเลย
น้องเนวเนวเอวเด้ง
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกไม่ใช่แค่เอวเด้งนะ
โอ้ย
เฮ้ยพี่ตาพี่ตาเฮ้ยหลับตาหน่อย
มองหน้าน้อง
ดูมอนิเตอร์อยู่
ไม่มีอยู่แค่ตรงนี้
นี่นะครับผมเป็นวงล้อเสี่ยงโชคนะ
เฮ้ย
อันนี้
อย่าผลักดูวะ
เฮ้ยใครก็ผลักเลยวะ
อันนี้นะครับเป็นวงล้อเสี่ยงโชคนะครับให้ผู้แข่งขันผลัดกันออกมาหมุนนะครับว่าใครจะได้ตำนิดตำน้อยตำกลางตำนานซึ่งตำนิดเนี่ยก็จะถูกตำ10 วินาทีใครได้ตำน้อยก็จะถูกตำ20 วินาทีตำกลางก็จะถูกตำ30 วินาทีตำนานก็จะถูกตำ60 วินาที
อันนี้อ่านว่าอะไรครับอันนี้ครับอ่านว่า
ไหนอันไหนนะอันไหน
เนี่ยครับ
ตัวไหนอักษรตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้ครับ
พี่ทำไมทิ่มตูด ยังไม่ได้ตำเลยก็ทิ่มซะละ
โอเคเดี๋ยวเราฮะเพิ่มอรรถรสเดี๋ยวเรามีกระดิ่งเป็นกระดิ่งนะฮะผูกไว้ที่ข้อมือ
อ๋อ
เขารู้ยังครับ
เข้าแล้วค่ะอ๋อ
เขาเอาออก เข้าอีกนิดนึง
เบาๆ
เดี๋ยว
เวลาใส่เข็มขัดนี่ไม่ร้องทั้งวันเลย
ลอง
ลองทำท่า
ไม่ต้องยกสูงขนาดนั้นก็ได้
ข้างล่าง
โอเค
เยี่ยมครับผมโอเค
โดนแน่
เขาจะกลัวเรา
น้องทำให้พวกพี่หงอ โอเคติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มอรรถรสเสร็จแล้วเดี๋ยวเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้ง4คนมาหมุนวงล้อทีละคนว่าใครจะได้ตำนิดตำน้อยตำกลางตำนาน
เวก มีตัวเลือกเยอะตัวนี้ยิ่งได้เปรียบนะหมุนปุ๊บตำนานออกไปพวกมึงหงอยเลยนะตำนานเท่านั้นเริ่มหมุนเลยป่ะครับ
ครับผม
เฮ้ย
นู่นนี่
กำลังจะยื่นออกไป
ยื่นช้าจังเลยเนี่ย
ไป
เอาแล้วครับเอาแล้วครับจะได้ตำนานนะครับจะได้ตำนานหรือเปล่า
ตำนาน ตำนานขอ
ตำนานนี่60 วินะ
ขอตำนานบ้างเอ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอีกเลย
ยัดได้ตำนิดครับผม เพื่อน10 วิพอไหมเพื่อน
โอ้ยังไม่ทันหาวเลย
สรุปยัดได้ตำนิด โอเคคนต่อไปห้ามทำการหมุนซ้ำต้องหมุนใหม่อ่ะตอนนี้เหลือตำน้อยตำกลางตำนาน
หงอเฉยเลย
เอาเฮ้ยเพื่อน
จะร้องไห้แล้วเนี่ย งองแงเป็นเด็กเลยโอ้อย่างกับคนแย่งของเล่น
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
โอ้ครับ เฮ้ย โอ้ย คนเขามาโอ้อ่ะ กูก็ต้องต้อนรับสิ
เอาผมละต่อไปเดย์จะได้ตำน้อยตำกลางหรือตำนานอยากได้อะไร
ว่าวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าวะ ไม่อยากเล่นละ
โอ้คิดแผนชวนตีเรา
เอาตำนานตำนานตำนาน
ไปแล้วนะครับ
ปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
ตำกลาง
ก็ยังดี
สรุปครับผมเด ได้ตำกลาง
ก็ยังดีกว่าตำอะไรนะยัดนิดตำนิด ไป
เป็นไรเราอ่ะไม่ค่อยพูดค่อยจาเลยวันนี้
เจ็บปาก
อยากได้ตำอะไร
ตำนานดิ
มั่นใจไหมว่าได้ตำนาน
มั่นใจแน่นอน
ถ้าได้จะเฮดังๆเลยใช่ไหม จะตำนานหรือเปล่าเอ้ย เอาเลยเลย
เอาเฮ้ย
สรุปไต๋ไต๋เป็นผู้โชคดีได้ตำนาน โอ้ยินดีด้วยน้องรัก ตอนนี้ก็เหลืออันสุดท้ายคือตำน้อยก็ไม่ต้องหมุนแล้วไอ้บึ้งก็ได้ตำน้อยไป
มึงยังไม่หมุนมึงยังได้ดีอยู่
ดีแล้วไง
ให้มึงคนแรกเลยนะว่ายัด
เฮ้ยยืนไกลกูหน่อยดิ
ผมเกลียดเลยอ่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่การตำนะครับ ยัดได้ตำนิดไอ้บึ้งได้ตำน้อยเดย์ได้ตำกลางและไตได้ตำนานอ่ะยืนเรียงกันตามลำดับเลยอ่ะน้องนิวนิวพร้อมใช่ไหมครับที่จะมาร่วมสร้างตำนานให้กับพวกพี่
น้องก็พร้อมจริงป่ะไหนผมลองดูดิมือน้องเขา เปิดข้อมืออะไรเงี้ยเขาไม่พร้อมต้องวอร์มอย่างเงี้ย พร้อมไหมต้องดูวอร์มไหม
กระตุกจิตกระชากใจ
อุ้ยพี่ จับหมาข้างล่างมา
อะไรนะ
จับหมาข้างล่างมา
โอ้ยไอตัวที่เป็นขี้เรือนด้วยมั้ย
เลยซ้ำเลยซ้อน
วันนี้ไม่ใช่วันของเขาเลย
ปลอบใจปลอบใจปลอบใจ ปลอบใจปลอบใจ
ไม่เป็นไรนะคะ
เอาครับไม่เป็นไรครับ ข้ามมันเก่ง น่าเป็นกรรมการเลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างตำนานกันเลย ได้เวลา
หาอะไรคิด
ไป ครับทำอะไร
หาเหรียญบาท
โอ้โหเหรียญบาทยังหาเลยเนี่ย
ใส่เกงในตัวเดียวมีเหรียญบาทหล่นด้วย
บาทหล่น
ไป โอเคได้เวลาในการสร้างตำนานกันแล้ว โดยเราจะเริ่มจากตำนิดก่อนยัดยืนประจำที่โพเดียมเลยครับผมมีเวลาให้แค่10 วิหนูพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
ดูหน้าเศร้าๆนะเพื่อน น้องนิว เชิญนะครับรอฟังสัญญาณ10 วินาทีเตรียมตัว1 2 3เริ่ม เขาดาว 5 4 3 2 1 0หยุดหมดเวลา หมดเวลาแล้วเพื่อนหมดรอบแล้วไปออกไป
ใหญ่แต่ตัวเนี่ยพี่
โอ้ยคนต่อไปบึ้กตำน้อยเชิญเข้าประจำที่มีเวลา20 วิรอฟังสัญญาณนะครับน้องนิว
อย่าทำหลังค่อมสิ
ไหนดัดหลังให้น้อง
แหมยังนี่ก็ตั้งแล้วนะยังไม่ทันทำเลย
เอาบัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ
น่าสงสาร
อะไรเพื่อน เตรียมตัวครับรอฟังสัญญาณเชิญครับผม1 2 3เริ่ม
เป็นไรบอก น้องมันไม่ตื่น
10 วิสุดท้าย10 9 8 7
ข้างในมีพัดลม เสียงดัง
5 4 3 2 1หมดเวลา เป็นไง
อันนี้ต้องยาต้องเข้าแล้วนะคะเพราะว่าไม่แข็ง
อ่ะคนต่อไปพี่เดย์ตามกลางมีเวลา30
เฮ้ยอย่าขวางนี่ยัด โอ้โหขวางเลย
อ่ะพี่เดย์ตามกลางมีเวลาให้30 วิครับผมรอฟังสัญญาณครับ1 2 3เริ่ม
พายุ
พี่อย่าสู้มือสิ
สู้เหรอสู้เหรอ ไอเดย์สู้จริงเว้ย
เรื่องนักสู้
10 วิสุดท้าย สู้10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
ไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย
เอ้ยคนนี้ได้คนนี้สู้มือ
คนนี้สู้มือ
แต่ว่าคนแรกอะต้องพัฒนาหน่อยเลย
ยันอีกแล้วโถยันโถ ยันโถยันโถ
อ่ะและคนสุดท้ายไต๋ไต๋ตำนาน
ทำไมคะ
พร้อมก็ได้ครับ
น้องเนียวพร้อมไหมที่จะสร้างตำนาน
พร้อมค่ะไม่ไหวก็จับหัวหนูก็ได้นะ ขึ้นแล้วนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ขนลุกจริงอันนี้ขนลุกจริง
ไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้หน้าแดงด้วย
บอกกับพี่เขาพี่ครับสร้างตำนานให้ผมหน่อยครับอ่ะ1 2 3
พี่ครับสร้างตำนาน
มองหน้าด้วย
เอ้า1 2 3
พี่ครับสร้างตำนานให้ผมหน่อยครับ
มองตาสิ
มองตา
แบบว่ามองตาแบบเหมือนเราแบบ featuring กันอย่างนี้
พี่ครับสร้างตำนานให้ผมหน่อยครับ
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
รอฟังสัญญาณนะครับผมเตรียมตัวครับ เป็นไรไต
ฮะ
เป็นไร
หนาว ยัง
เตรียมตัวเข้าที่ครับ หนึ่ง สองสามเริ่ม
โอ้โห
ปากสั่น
สู้มือด้วยอ่ะ
ไม่อยากก้มลงไปเลย
เตรียม
ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกัน
อารมณ์มัน
สายมือ
เล่นอะไรกันพี่เล่นอะไรกันคะ
ทำพี่ใหญ่
เอา พี่
น้องเอ็ม น้องเอ็ม
พี่ชวนผมมาไหมพี่ พี่ชวนผมมา
เลยใส่อะไรเนี่ย
อ๋อใส่กางเกงในจูลี่
ใส่กางเกงในไหนดูกางเกงในมีอะไร ฮะ
อะไรอะไรเหรอครับ
อะไรพี่ต้าทำอะไรออกมาออกมา
ไหนก็ไม่มีอะไร ร้อนไงแอร์มันไม่ค่อยเย็น
ป้าไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยพี่ตากผ้า มาตากผ้ามันมีสระว่ายน้ำตรงไงพี่มันจะไปยังไงนี่ก็ลงไป
ถึงว่าไล่กูออกไปข้างนอก นิสัย
กูบอกกูจะมาด้วยทำเป็นใส่อารมณ์
ชั้นสามครับพี่ กระโดดนะ รุ่นทางนู้นน่าจะรอด ทางนี้ไม่น่ารอดนี่เอาน้องเข้ามา
อะไร
ทำผมเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใครกลัวเมียมีใครกลัวเมียไหม
ไม่มี
รับยอมรับมันมีตำนิดตำน้อยคนละเวลา
โอ้ยพี่เมื่อกี้ผมโดนตำหรอ
เนี่ยแต่ว่าเนี่ยป้าได้10 วิเอง
แล้วมึงได้กี่วิมึงได้กี่วิ
60 วิ คนเดียวเยอะสุดเลย คนเดียวเยอะสุดเลย
แล้ว10 วิ10 วิอะไรทำไมต้องมีเองด้วย คือเองคือไม่พอคือ10 วิน้อยไป
น้อยไป
เองก็ผิด
อย่าจิกหนังหัวนะหลุดเลยนะเนี่ยอย่าจิกหัวนะหลุดเลย
เงียบปากเลย
ตอนแรกพี่ยันไม่ใช่แบบนี้นะคะ
อ๋อเหรอพี่ยัน
เป็นแบบไหนน้องเป็นแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิเป็นแบบไหนเขาเป็นแบบไหนเขาทำยังไงไหนไหนโชว์สิเอาต่อหน้าเลยอยากรู้ เนี่ยเอาออกไปอยากรู้ว่าทำยังไงฮะ
เขาทำอย่างนี้ค่ะเขาเอานั่นมาโดนมือหนูตลอดเลย
หรอ
สู้ไหมสู้มือวะ
สู้ค่ะ
จับเจอด้วยเหรอหนู
ไม่เจอค่ะเจอแต่ไข่
มาไม่เจอแต่ไข่
นี่แก้ตัว
มันใช่ไหมเนี่ย
นิสัยเนี่ยนิสัยบอกแล้วนิสัยเนี่ยไม่เลิก
ปารู้เลยหมกไว้แล้วเอาไข่โชว์ไว้ข้างบน หมกไว้
ว่ามีเวลาอันนี้น้อยแค่10 วิเองใน10 วิหาไม่เจอใช่ป่ะเจอแต่
นี่10 วิคือน้อยสุดแล้วนี่คนนี้ได้60
ต่อเลย
นี่
คนนี้
60มึงกลับไปเหี่ยวมึง
เคยดูหนังเรื่อง6หนังเรื่อง6หนังเรื่อง60
ไอ้เหี้ยใครขอผ้าเย็นวะใครขอผ้าเย็น
เคยดูหนังเรื่อง60วิ ป่ะเนี่ยมึงอ่ะมึงได้60วิ
หายใจอ่ะ60 วิพี่กลับบ้านไป
เนี่ยตัวนั้นตัวได้เยอะเลย ตัวนั้นอ่ะ
บอกแล้วจ้างยามมาเฝ้าบ้านประตู
ล็อกเลย
อะไรนะ
ล็อกเลยไหมพี่
ล็อกเลยไหมมันควรจะต้องล็อกตั้งแต่แรกเลยไอ้สัตว์
มันจะล็อกบ้านไม่ให้ออกอย่างเงี้ย
พอเรื่องเกิดล็อกเลยไหมมันต้องล็อกแต่ตอนแรกกูจะล็อกคอพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ย แม่ไอ้เหี้ยนี่ก็ทาขมิ้นมาหรือไงเนี่ย มึงได้60 วิเวลาเหลือเอาไปเอา มึงนะ
เหลือเมื่อกี้ยังไม่ครบเลยไหม
โอ้มันหายไปหมดแล้ว ไอ้พวกหายไปหมดแล้วตอกเตะตบ
ไปแล้วตอนนี้ล็อกแล้วไปแล้วตอนนี้ล็อกแล้ว เอาเวลาเหลือ
เฮ้ยเรานี้เข้ามาพี่ช่วยผมนะ
โอ้โหเข้ามากูด่าเลยนะ
พี่อุ้ย
กูด่าเลยนะ
ผมมาพี่ผมมา
ไป10 วิเริ่ม
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
มึงยังไม่หยุดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่หลับไม่จำ ไอ้เด็กเหี้ยเข้ามากูด่าเลยนะ ใครจำมาที่ไหนเนี่ยพอได้แล้วไอ้เหี้ยโอ้ยพูดก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยกี่รอบแล้วบอกว่าพอ มึงได้60 วิเวลาเหลือเอาไปเอา มึงนะ คุยอยู่แล้วเวลาเหลือไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ไม่พูดอย่างนี้นะ เมื่อกี้บอกว่าต่อเลย
ไม่หลับไม่จำเลย
เหลือ10 วิ
ต่อเลย ต่อ
ต่อไปร้านเกมเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ไปร้านเกมมาต่อขอต่อหน่อยขอต่อหน่อย มึงดูด้วยน้องมือเขาช้ำไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยดูมึงนี่ไอ้ต่อเต๋อเอาเลยไหม
ต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ยนะโอ้ยเบะเลยพี่น้องพูดนี่นะ
เบะไปดีคีนเลย
เบะเลย
โอ้ดีกว่าเนอะ
ก็คลี่คลายสถานการณ์แล้ว
เจ็บไหมคะ
พูดไม่ออกเลย
มาหน่อย
จบแล้วกับการสร้างตำนานของCHAISOROพ่อบ้านใจกล้าวันนี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับน้องนิวนิวเอลเด้งมากๆครับผมที่มาร่วมสนุกกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องมาสร้างตำนานแบบเสี่ยงๆแบบไอ้พ่อบ้านใจกล้าแบบนี้กันนะครับแล้วถ้าอยากเจอตำนานเพราะตอนนี้ตำนานกลับมาแล้วครับเข้าไปร่วมหาการ์ดไอคอนตำนานเซตใหม่กันได้เลยใน FIFA Online 4 โดยตอนนี้มีไอคอนเซตใหม่คือกาก้าครับผมโหลดเลยครับผม FIFA Online 4 หรือกดโหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผมขอบคุณมากครับวันนี้
เฮ้ยพี่มาแล้ว
หลอนไปหมดแล้ว
ยังไม่มาอีกเหรอ